ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่บ้านบัวสลีนะครับ ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ตรงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกับอีก เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะครับ ที่ดินตรงนี้ น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับขนาดพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ นี่ครับหลักเขตก็จะถึงตามแนวรั้วนี่นะครับ ที่ตรงนี้จะอยู่ห่างจากวัดร่องขุ่นแค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเองนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ห่างจากสนามบิน ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ เซนทรัล สิบเอ็ด กิโล แล้วก็วัดร่องขุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนเอเชีย สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ เนี่ยครับถนนเอเชียก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินนะครับ ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่บ้านบัวสลีนะครับ ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ตรงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกับอีก เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวานะครับ ที่ดินตรงนี้ น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ ติดกับถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับขนาดพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับขนาดความกว้างและยาวนะครับ ที่ตรงนี้เลขที่โฉนดนะครับ หนึ่งสามสองห้าหกหน้าสำรวจห้าแปดแปดหกเลขที่ดินเก้าแปดเจ็ดนะครับ หนึ่งไร่สองงานเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าตารางวานะครับ ราคาประเมินนี่ โปรดตรวจสอบจากกรมธนารักษ์นะครับ ที่ดินตรงนี้ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ นี่ครับติดกับชาวบ้านนะครับมีชาวบ้านล้อมรอบเลยนะครับ แต่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี อ่ามีชาวบ้านอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่บ่อน้ำนะครับ ที่ตรงนี้มันจะลึกมาด้านหลังนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ นี่ครับหลักเขตก็จะถึงตามแนวรั้วนี่นะครับ ฝั่งนู้นไม่ใช่ของเรานะครับมันจะถึงแค่ตรงรั้วไม้ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้จะอยู่ห่างจากวัดร่องขุ่นแค่ อ่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเองนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ห่างจากสนามบิน ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ เซนทรัล สิบเอ็ด กิโล แล้วก็วัดร่องขุ่น หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนเอเชีย สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ เนี่ยครับถนนเอเชียก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดร่องขุ่นก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ห่างไปแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเองนะครับ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลแม่ลาวนะครับ แค่หกกิโลเองนะครับ ที่ตรงนี้เขาตั้งขายอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสน บาทนะครับ ราคานี้เขาขอค่าโอนคนละครึ่งนะครับ หนึ่งไร่กว่านะครับ หนึ่งไร่สองงาน หนึ่งไร่สองงานกับอีกเจ็ดสิบกว่าตารางวานะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา แล้วก็จะห่างจากไอ โรงเรียนนะครับโรงเรียนบัวสลีนะครับ นี่ครับโรงเรียนบัวสลีก็จะอยู่แค่นี้นะครับ ที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้มันจะเข้าซอยมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับจากถนนเอเชียนะครับเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าซอยตรงนี้มาอีกหน่อยนะครับ ที่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับ เขาบอกว่าราคานี้พอต่อรองได้อยู่หน่อยๆนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองเข้ามา คุยกันในพื้นที่ได้เลยนะครับคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ